สวัสดีทุกคน หลังจาก อาการแผ่นดินไหวเมื่อวานวันนี้เราก็ ยังเวียนหัวอยู่ทุกคนไม่แน่ใจว่าใครเป็นกันบ้าง เนี่ยทั้งยาลม ยาดมยาหม่องสารพัดยาเลยเนี่ยโอ้โห มันจะอ้วกมันจะเหมือนเนี่ยยาลมก็กินไปละ มันจะแบบเหมือนกับเดินโคลงเคงอยู่เนี่ยยาลมนี่ไปสองรอบสองแก้วแล้วค่ะเพื่อน ตั้งแต่เมื่อวานที่หนีไป สวนสาธารณะ กลับมาเอ๊ะทำไมเรายังโคลงเคงโคลงเคงเมื่อคืนก็ยังเวียนนะ พยายามที่แบบสระผมอาบน้ำให้ตัวเย็นไม่รู้ถูกวิธีหรือเปล่าก็เราก็ไม่เคยเจอเนาะ อย่างวันนี้เนี่ยยาลมอะไรเนี่ยแปดจำพวกชนะลม วัดโพเนี่ยก็งัดออกมา ใช้บริการซะเลยเนาะ ก็อันนี้ก็อะไรอะแต่กาแฟก็ยังกินอยู่นะเพื่อนๆเพราะคิดว่าเดี๋ยวจะเมาไงถ้าไม่กินเมามากกว่าเดิมไหมให้มันตื่น เอามันสารพัดแหละ คาเฟอีนก็ยังคิดว่าขาดไม่ได้ส่วนยานี้ ซึ่งเมื่อก่อนนี้เลิกใช้มานานละ เมื่อวานเอากลับมาใช้ คือซื้อใหม่เลยเมื่อวานนี้ แล้วก็ยาพวก เนี่ยเพื่อนๆดูวันเดียวเทจนหมดขวดอ่ะ วันเดียวคิดดูนี่ ใส่ซะ ทั้งหัวทั้งคอทั้ง หลังทั้งอะไรอาบกันไปเลยเนาะ อันนี้ก็ <laughs> ทั้งนวดค่ะเพื่อนๆนวดเคาน์เตอร์เพนก็นวด คือใช้หมดเลยยาลมยาดมยาหม่อง แล้วก็ยาอะไรอีกอะที่กินอะแก้เวียน แก้บ้านหมุนแก้ปวด สงสัย <laughs> อีกทั้งวันวันนี้ก็คงจะต้อง ประคับประคองไม่ให้ล้มอ่ะเดินแบบเขาเรียกว่า earthquake drunk ก็ยังคงเมาหลังแผ่นดินไหวอะเนาะ เมาอาการเมาแผ่นดินไหว after shock ผ่านไปแต่เราก็ยังมึนอยู่ค่ะเพื่อนๆดูสินะยากินไม่ต้องพูดถึงนะนี่เต็มค่ะนี่ ทุกคน คนดู อุ้ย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  อันนี้คือ สัมภาระสำหรับอาการเมา เนี่ยเพื่อนๆนะ ใช้ให้หมด มีเท่าไหร่ คือใช้ทุกอย่างอะอยู่ที่ว่า เวลาไหนเราเหมาะแม้กระทั่ง ไอ้น้ำเกลือค่ะเพื่อนๆ <laughs> ก็ต้องเอามากินนะ เพราะว่ามันเพลียนะ น้ำผลไม้น้ำเกลือเพื่อนเพื่อนพิมพ์ก็เอามาชงน้ำอยู่ในนี้นะ นี่ชง standby ไว้สำหรับจิบค่ะเพื่อนๆ โอ้ ก็มาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวาน วิ่งไปก็ ออกนอกตึกอย่างเร็วเพราะเราอยู่เป็นคอนโดเนาะมันไม่ปลอดภัยอยู่แล้ว แค่เห็นหลอดไฟที่เป็นห้อยๆน่ะมันแกว่ง แล้วมีเสียงดังอิดอัดอิดอัดก็คือหลอดไฟเนี่ยมันมีสายห้อยๆอ่ะ นี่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 แผนกล้องให้ดูนิดหนึ่งเพราะเราอยู่ในร้านเห็นไหมหลอดไฟอันนี้เมื่อวานเนี่ยมันจะแกว่งเนี่ยอันเนี้ยค่ะเพื่อนๆเนี่ยนี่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 เห็นไหม เนี่ยสองอันเนี่ย มันจะแกว่งไปแกว่งมา เราก็ เกิดอะไรขึ้นเราเกิดอะไรขึ้นกำลังแกว่งแค่นั้นเองวิ่งออกไปหน้าบ้านเห็นคนออกมากันเต็มแล้วชั้นบนเนาะ เราก็อยู่ไม่ได้แล้ว หนีดีกว่านะแต่วันนี้ก็ยังเปิดร้านอยู่นะทุกคนเปิดร้านอยู่ ลูกค้าก็ นอนตื่นมั่งแล้วก็บางคนก็ไม่กลับบ้างหนีออกไปต่างจังหวัดบ้าง ก็ยังมีลูกค้าช่วงเช้าอยู่นะคะเดี๋ยวประมาณเที่ยงเราก็ปิดร้านแล้ววันนี้เนาะ เพื่อที่จะออกไปอยู่สวนสาธารณะหอบเสือ ออกไปอีกวันหนึ่งเพื่อรับอากาศ นะ ส่วน เอาน้ำไปสักขวดหนึ่งแล้วก็ไปเจอแดดแค่นั้นแหละน่าจะดีขึ้นนะเพื่อนๆทุกคน ก็ขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย